สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Sundae นะคะ การเงินง่ายๆ สบายๆ สไตล์ Sunday นะคะ สวัสดีค่ะ คุณวินหวังหายไปไหนแล้วคะเมื่อกี้
สวัสดีครับเมื่อกี้ชนกล้อง
เป็นชัตเตอร์ชัตเตอร์นะคะ
เมื่อกี้ชนกล้องนะ
อี พี อี พี นี้ของเรานะคะจะพูดในหัวข้อนะคะก็คือ Window Shopping นะคะเก็บเงินได้จริงหรือไม่นะคะ
อืม
อันนี้ก็
อืม
มาอยู่กับแขกรับเชิญนะคะสุดพิเศษนะคะมาประจำทุกทุกสัปดาห์จะเรียกว่าแขกรับเชิญหรือแขกประจำดีคะ
ครับผมเชิญมาเรื่อยๆฮะเชิญตลอดไปอะไรเงี้ย
ใช่แขกรับเชิญตลอดไปนะคะเนื่องจากตอนเนี้ยเราก็คืออยู่ในช่วงของเทศกาลแบบสิ้นปีกันแล้วใช่ไหมคะก็อาจจะมีในการที่แบบว่าเออเราจะต้องแบบไปช้อปปิ้งเนาะอาจจะเป็นของให้กับตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเออครอบครัวหรือว่าบุคคลที่เรารักอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรต่างๆทีเนี้ยมันก็จะเป็นเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ้ยเราควรจะแบบไปเดิน
ครับผมดี อ๋อไม่น่าอืม
window shopping ก่อนดีไหมหรือว่าเราจะแบบช้อปปิ้งเลยหรือว่าเอ๊ยยังไงดีแล้วก็ตอนนี้ก็มีแคมเปญจากรัฐบาลด้วยเนาะต่างๆมากมายอาจจะเป็นแบบ year end season เพิ่มเติมทีนี้อยากสอบถามคุณวินเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่ามีมุมมองในแง่ของแบบ
อืม
คำเนี้ย window shopping อะมีมุมมองยังไงบ้างกับคำนี้คะ
จริงๆ Windows Shopping ผมว่าช่วยให้เราเสียตังค์น้อยลงได้แต่ว่าแต่ชีวิตผมอะผม Windows Shopping มาตั้งนานแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมตังค์ไม่พอ
เป็นคนชัดเจนค่ะ
เออตอน ตอนตอนเป็นนักร้องผมตังค์ไม่พอไงแบบค่าตัวแบบล้านหนึ่งมันหกร้อยอะเดือนหนึ่งมันก็แบบถ้าถ้าผมไม่ไม่ window อะผมก็อยู่อยู่ไม่ได้อะก็มันก็เลยเป็นท่าบังคับ
ร้านร้านหนึ่งคืออะไรนะคะร้านหนึ่งหมายถึง
อ๋อร้องร้องเพลงหนึ่งล้านร้องเพลงที่ร้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอบอะ
อ๋อหนึ่งช็อปหนึ่งช็อปหนึ่งรอบโอเคค่ะ
เออหนึ่งรอบอะได้ได้หกร้อยประมาณนั้นอะแล้วค่าตัวมันไม่เท่ากันทีเนี้ย ถ้าเกิดมันไม่ window อะผมก็อยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเงินมันไหลไปอะนะมันก็จะใช้ไม่พอ ดังนั้นอะผมก็เลยคิดว่า
อืม
ผม window มาตั้งแต่แรกนะครับ
เราก็เลยแบบ อุดรอยรั่ว
อืม
โดยการ <laughs> ทำ Windows Shopping
ใช่ผมว่ามันเป็นท่าบังคับนะเออมันเป็นท่าบังคับของผมอะแต่ว่าอย่างตอนเรียนนะครับอย่างตอนเรียนเราก็เราก็ไม่รู้จักคำนี้แล้วก็เดินดูตามปกติแหละแล้วอันไหนชอบเงินมันก็ไหลไปตรงนั้น
อืม อืม อ่า
แต่พอเริ่มโตแล้วเริ่มรับผิดชอบตัวเองอะเออเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเริ่มเสียดายตังค์แต่ว่าอันเนี้ยมันมันคือไทป์ผมไงกับไทป์คนอื่นอะอาจจะแตกต่างกันแต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือเดี๋ยวเนี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ผมว่าคนเริ่ม Windows Shopping กันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ
อืม
ผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันช็อปออนไลน์ได้ด้วยครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนน่ะเจอ
อ่า
window ตามห้างแล้วก็ไปกดหาโปร
อ๋ออีกมุมหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่ง
ในออนไลน์แทน ใช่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 มันเลยแบบเป็นพฤติกรรมแบบตามธรรมชาติอะแล้วทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะเสริมว่า Windows Shopping แบบออฟไลน์แล้วเนี่ย <laughs> ในออนไลน์ก็ Windows Shopping ได้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ เออบางทีเราไม่คิดมุมนี้นะแบบเราดูใน Shopee ดูใน Lazada แล้วก็ Windows ได้นะก็ไม่ใช่ว่าจะต้องกดทุกอันนะ
อืม
เพราะว่าเขาจะชอบทำโปรมาล่อเราใช่ไหมเออ
อ่า ใช่ค่ะ
ผมผมก็อยากบอกว่าแบบเอ้ยในในออนไลน์มันก็ Windows Shopping ได้เหมือนกันนะก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นเออมุมผมนะ
อืม อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะทั้ง
อืม
Windows ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ใช่
แล้วความรู้สึกก่อนหน้านั้นเนาะเพราะว่าคุณวินมีมุมที่แบบเอ้ยก่อนหน้านี้เราก็เคยใช้มาใช่ไหมคะ แบบตอนเป็นเด็กที่แบบไม่ได้หาเงินเองใช่ไหมอาจจะไม่ได้แบบ Windows นะตอนนั้นแล้วเปลี่ยนมาเป็นตอนที่แบบ
อือฮึ
Windows Shopping อะค่ะความรู้สึกเราจะต้องแบบอดทนรอหรือว่ามีความรู้สึกตรงนี้ไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังผมจะเล่าจุดเริ่มต้นว่าทำไมผมถึง Windows <laughs> คือตอนตอนผมเริ่มเป็นนักร้องอะตอนนั้นผมสนใจเรื่องเก็บตังค์แล้วแล้วมันก็จะมีหนังสือการเงินเยอะมากๆในยุคนั้นอะเออเพื่อนๆน่าจะนึกออกยุคสิบปีที่แล้วอะ
เชิญเลยค่ะ
แล้วผมอะตังค์ไม่พอเว้ยผมก็ซื้อแบบเดือนเดือนหนึ่งผมก็ซื้อได้แค่เล่มเดียวอย่างอย่างมากอะ
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยเป็นท่าบังคับว่าผมอะ ผมกินข้าวเย็นเสร็จสมมติร้องเพลงรอบรอบหัวค่ำน่าจะสองทุ่มมั้ง แล้วผมจะมีเวลาหลังเข้าเย็นถึงสองทุ่มอะผมก็จะเดินอยู่ในห้างรอร้านที่มันตั้งข้างๆห้างจะเปิดให้เข้าไปเล่นอะ ซึ่งช่วงนั้นอะมันเป็นช่วง Windows Shopping แล้วมาถึงวันเนี้ยผมต้องขอบคุณเลยนะทั้ง ซี เอ็ด นายอินแล้วก็คิโนคุนิยะสามร้านเนี้ยผมเข้าไปอ่านฟรีบ่อยมาก
อืม
ผมว่าผม window กับหนังสือเออ
อ่าค่ะ
ตอนนั้นอะเพราะว่าผมผมซื้อได้ไม่ครบอยู่แล้วอะเพราะตังค์ผมมีแค่นั้นอะผมก็ต้องอ่านยืนอ่านอะยืนอ่านคอเคสอะ
อื
<laughs> ยุคนั้นอะ
ม
แล้วแล้วเชื่อไหมว่า ผมทำอย่างเงี้ย ผมว่าอาทิตย์หนึ่งผมได้ผมจบได้อาทิตย์ละเล่มอะไปอ่านฟรีตรงนั้นอะ
โอ้
เออ
อาทิตย์หนึ่งนี่เจ็ดวันเลยหรือเปล่านะคะ
มัน ผมถ้าถ้าร้านนั้นอะ มันจะไม่เกินสามสามครั้งต่ออาทิตย์มันจะไม่เกินสามรอบต่ออาทิตย์
อืมประมาณสามวัน
เออเพอนักดนตรีมันต้องหมุนเวียนครับแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดร้านไหนที่มันตั้งกับใกล้ๆห้างหรือว่ามีร้านหนังสืออะผมจะเข้าไป window ตลอด แล้วแล้วทุกครั้งก็มันก็ไม่มีใครเคยไล่ผมเลยครับก็ต้องต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าเพราะว่าตัวผมในยุคนู้นน่ะไม่ได้อยู่ลุคนี้นะลุคผมในยุคนู้นน่ะคือแบบ
อืม เดี๋ยวขึ้นภาพด้วยนะคะขึ้นภาพ
มันมันมัน ไม่เอา โอ้ยขึ้นบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ คือลุคลุคตอนนั้นอะมันมันดูแบบเออมันดูเป็นผู้ใหญ่กว่านี้มันดูเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่กว่านี้เพราะผมไว้ผมยาวไว้เขาไงมันจะดูแก่กว่านี้มันจะเหมือนแบบตาลุงขี่ฮาร์เลย์คนนึงเข้ามาอ่านหนังสืออะนึกออกปะบุ๊กนึกออกปะมันอยู่ประมาณนั้นอะ
สถาปัตย์ค่ะ อื ม
เออ
นึกออกนึกภาพออกเลยค่ะ
มัน มันมันมันเลยเป็นท่าบังคับครับผมก็เลย window จากหนังสืออะแล้วพอผมเห็นว่าเอ้า อ่านฟรีก็ <laughs> ก็ได้นี่หว่าจริงๆมันไม่ดีนะจริงๆมันไม่ดีนะแต่ตอนนั้นแบบเอ้า
อืม
อ่านฟรีก็ได้นี่หว่าดังนั้นก็จำเป็นจะต้องซื้อทุกอย่างปะวะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็เลยลามลามไป
นี่มันคือกลยุทธ์เดียวกันเลยนะคะเนี่ย
มันคือความขี้งก เอาจริงแต่มันแล้วแต่ไทยนะครับพอดีไทยผมมันมาทางนี้ไงทีเนี้ยมันก็เลยลามไปอันอื่นน่ะก็คือแบบเอ้ยเสื้อผ้า มี มีล็อตหนึ่งห้าสีมันก็เอาสีเดียวก็ได้ปะวะแล้วก็ไม่ได้ใส่ทุกสีทุกครั้งอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยมีความคิดประมาณเนี้ยครับ
อืม
อืมอันนั้นแหละบุ๊กถามว่าอะไรนะลืม
เล่าไปถึงไหนแล้วนะคะเปรียบเทียบค่ะช่วงก่อนก่อนนะคะที่แบบเอ้ยเราอะใช้จ่ายได้เนาะเหมือนแบบเราไม่ได้หาเงินเองอะความรู้สึกที่ต้องอดทนรอมันมีมุมนั้นด้วยหรือเปล่า แต่ทีนี้คุณวินก็คือ อธิบายมาเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นท่าบังคับเนาะว่ามันมันถูกบังคับอะมันถูก
อืม อืม
force ที่จะต้องให้ทำแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นความอดทนอะมันอาจจะโดนกลืนกินเข้าไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อาจจะแบบข้าม
อืมผมมองอย่างนี้อ่า
step ไปไหมคะ
ผมมองว่ามันเป็นที่มาของเงินครับคือตอนก่อนผมทำงานผมก็รับเงินจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม เมื่อผมว่ามันเป็นที่มาแต่พอเปลี่ยนมาเริ่มทำงานการทำการได้เงินของเราอะมันมาจากการแบบแหกปากร้องเพลง
อืม
การออกไปทำงานอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนๆก็อาจจะแบบการออกไปสอนพิเศษการเป็นทำงานพาร์ทไทม์อะ คือแต่ละบาทมันมาจากหยาดเหงื่อมันไม่ได้มาจากการแบมืออะมันก็แบบ
อืม
มันเป็นท่าบังคับนะผมว่าแบบ
มันเป็น active เนาะ active income กับ passive ที่ได้แบมือ
ผมว่าพอเราเริ่ม เออ เออ ครับก็เกี่ยวผมว่าแบบพอเราเริ่มออกแรงเพื่อเพื่อ หาเงินมาให้ได้อะผมว่าความคิดจะเริ่มเปลี่ยนเออผมว่าผมว่ามันมาจากจุดนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ดีเลยค่ะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะตั้งต้นสารตั้งต้นแล้วก็คุณวินนะคะ
อืม
copy paste กับทุกธุรกิจนะคะด้วยโมเดลเดียวกัน
ก็จริงก็จริง
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาเฉลยในตอนต่อไปนะคะ
ก็จริงก็จริง ออกรอบ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ อันเนี้ยคือตอนเนี้ยบุ๊กอยากจะสอบถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอะเคยไหมที่แบบว่าไปช้อปปิ้งเนาะแต่ว่าก่อนออกจากบ้านอะเราคิดว่าเราเนี่ยจะไปดูเฉยๆนะ ไม่ได้แบบซื้อแน่ๆแต่กลับบ้านมาเนี่ยมีถุงเต็มเลย
อืมอืม อืม
คุณวินเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
อืม โหงานหนังสือประจำงานหนังสือเศรษฐกิจอะ
อืม
ผมว่าเป็นทุกคนที่มางานอะโดนตกหมดอะ
เราเราตั้งตั้ง mindset ไปตั้งแต่ก่อนออกเลยไหมคะว่า
ผม
เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ
ตอน พอดีวันนั้นอะวันนั้นเพื่อนผมเพื่อนผมไปพูดเป็น speaker ผมก็ตั้งใจว่าจะไปฟังเพื่อนสุดท้ายก็กลับมาเล่มหนึ่งอยู่เดียว
อืม แค่เล่มเดียวเองค่ะ
ผมตั้งโจทย์แล้วนะ เออแต่อย่างน้อยผมตั้งโจทย์เนี่ยผมตั้งโจทย์ว่าจะไม่เสียเลยแต่ถ้าเกิดผมไม่ตั้งโจทย์อะผมว่าไปเยอะกว่านี้
อื ม อ่าโอเคเหมือนเราตั้งไว้
อืม
target เท่าเนี้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ถึง target ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอันนี้ยังได้เก้าสิบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
หายหายไปสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็คือหนึ่งเล่ม
ครับ
แต่ถ้าเกิดซื้อสอง
เออประมาณนั้น
สองเล่มก็หายไปยี่สิบอ่ายังใกล้ถึงฝั่ง
อืม
แต่บางคนที่แบบว่าอืมเชิญเชิญเชิญค่ะ
ผมว่า อ่าอ่า ผม ผมว่ามันเหมือนตอนที่แล้วตอนแรกอะที่เราบอกว่าเก็บก่อนใช้อะมันมันกลายเป็นว่าพอผมเก็บก่อนใช้ใช่ไหมมันก็จะมีใช้เท่าเนี้ย แล้วใช้ยังไงมันก็จะไม่มีทางเกินเท่าเนี้ยเพราะเราเก็บไปแล้วไง
อืม อ่า
ผมก็เลยตั้งเป้าได้ว่า จะไม่ซื้อ มันก็เลยตั้งเป้าตั้งแต่แรกว่าจะไม่ซื้อมันก็เลยเหลือรอดมาเล่น
อืม
<laughs> ประมาณเนี้ย
อ๋อเพราะว่าเงินที่เหลืออยู่อะมันน่าจะพอพอดีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมว่ามัน เออเอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นประมาณใช่ใช่ใช่
อ่า
มันมาจากแบบตอนเริ่มต้นเลยว่าเราจะเหลือให้ใช้เท่าเนี้ยเออประมาณนี้นะ
โอเค ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ารายได้มันเกิดมาระหว่างทางอีกอะคะณวันนั้นพอดีเลยงานหนังสือได้รายได้ก้อนใหม่เข้ามา
อืม อืม เออพอดีนะพอดีหนังสืออะผมผมมีประสบการณ์ส่วนตัวก็คือ ผมเคยซื้อมาดองแล้วก็อ่านไม่ทันอะ
อืม
ผมผมว่าบุ๊กก็เป็นนะผมว่าเพื่อนๆที่ตามฟังก็น่าจะเป็นนะซื้อมาแล้วมันกลายเป็นกองดองอะทีเนี้ยผมก็เลยให้โควต้าตัวเองว่าจะซื้อเดือนหนึ่งไม่เกินสองเล่ม
อ่า อืม
เออคือแบบ มันมาจากหลายๆอย่างที่เราเชฟอะครับพอ
ค่ะ
พอมันเชฟมาลงตัวปุ๊บอะมันจะไม่ค่อยหนีมาก
อ๋อโอเคมันมีแบบเหมือน
เออ
limit ไว้แล้วข้อจำกัดว่าเอ้ยประมาณเท่านี้แหละ สองเล่มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบเอ้ยจะซื้อเล่มที่สามแล้วอาจจะต้องคิดนิดนึง
เหมือนเหมือนแบบ อืม อืมมันเหมือนอย่างนี้ครับเหมือนแบบ เหมือนถ้าเราพูดถึง Windows Shopping อะเราจะกลายเป็นว่าเราพยายามที่จะเป็น Windows Shopping ให้ได้แต่ผมรู้สึกว่า Windows Shopping มันเป็นปลายทางอะบุ๊ก มันต้องมาจากเราพยายามจะทำอะไรสักอย่างก่อนแล้วสุดท้ายอะมันจะหวยมันจะออกมาที่การ
อืม
Windows Shopping
อ่าโอเค
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
อันเนี้ยมันคือวิธีการ
เออผมรู้สึกว่า มันจะมีเอออันอื่นมาก่อนอะแล้วค่อยตกมาเป็นอันเนี้ย
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือคุณวินโยงเข้าเรื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะจริงๆแล้วอะมันเริ่มมาจากเออยังไม่จบค่ะเพิ่งเริ่ม
ครับ ครับจบคลิป ยังยังยัง
มันเริ่มจาก mindset เนาะ mindset ตั้งแต่ที่เราคิดเนี่ยว่าเราแบบเอ้ยจะออกจากบ้านไม่ซื้อนะ อย่างเงี้ยมันคือแบบ mindset ที่เราตั้งเป้าเอาไว้เสร็จแล้วทีเนี้ย
อืม
การที่เราทำ window shopping ก็คือการไปเดินดูไม่ได้ช็อปอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นวิธีการแหละว่าเราจะทำยังไงให้เราควบคุม limit ค่าใช้จ่ายได้เนาะไม่ต้องเสียเงินไปเท่ากับของที่อาจจะไม่ได้ต้องการนะเวลานั้นๆก็คืออาจจะต้องเป็นแบบ waiting list ไว้ก่อน เราเดินดูก่อน อย่าง บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยเราไปเดินดูของใช่ไหมคะ แล้วก็อีกสักหนึ่งสัปดาห์หรืออีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยกลับมาดูใหม่ เราอาจจะไม่ได้อยากได้สินค้าชิ้นนั้นๆแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเช่นสมมติอะวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะไปเดินดูปุ๊บปุ๊บอะเดี๋ยววันพุธหลังเลิกงานไปเดินดูอีกรอบหนึ่ง
อืม
เอ้ย
อืม
อีกสองวันเออสามวันผ่านมาเนาะเราลืมไปแล้วแล้วไปเจอของชิ้นใหม่ที่แบบเพราะเพราะหน้าร้านมันก็จะ rotate ไปเรื่อยใช่ไหมคะไปเจอของชิ้นใหม่แล้วอะชิ้นนั้นอาจจะแบบเราไม่ได้ต้องการนะอันนั้นก็คือเป็นการช่วย
อืม
save ประหยัดเงินเนาะทางฝั่งออฟไลน์ ส่วนที่คุณวินเอ่อบอกมาเนี่ยก็ดีมากเลยว่าออนไลน์เนาะออนไลน์เนี่ย
อืม อืมอืม
เราจะเห็นว่าเราอะอาจจะแบบจิ้มอะปักตะกร้าไว้เยอะมากเลยอะตะกร้าเนี่ยอาจจะล้นมากแบบมีสิบยี่สิบอันใช่ไหมคะแต่ตอนที่เราจะกดซื้อจริงๆอะค่ะตะกร้ามันเหมือนเป็นฟิลเตอร์เนาะเป็นขั้นกรองอะให้เรากรองมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอะ
อืม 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 อืม
จาก top top line ใช่ไหมคะอะกรองมาหนึ่งชั้นก็จะเป็นตะกร้าใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีเนี้ยวันที่เราจะกดซื้ออะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นตะกร้าอีก อีกอันหนึ่งหมายถึงว่าตัวกรองอีกตัวอีกขั้นหนึ่งว่าเราอะคงไม่ได้ซื้อทั้งหมดหรอกถ้ามันจะแบบเด้งมาแบบยี่สิบอันใน list เนาะ
อืม
เราน่าจะต้องแบบกดซื้ออะเหมือน
อืม
priority อีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการช่วยได้เหมือนกันว่าเราทำทั้ง Windows ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ควบคู่กันไปอันเนี้ยคิดว่าเพื่อนๆน่าจะแบบช่วยประหยัดเงินได้ในในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ
อืม ผมผมเห็นด้วยว่าถ้าจะซื้ออะไรผมจะชอบบอกเพื่อนว่าถ้าเกิดคุณจะซื้ออะไรนะรอสักเจ็ดวันอะ <laughs> ดูมันก่อนแล้วก็รออีกสักเจ็ดวันค่อยมาดูทีว่ายังรู้สึกเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
อืม
เหมือนกับคุณวินน่าจะเคยได้ยินทฤษฎีมัชเมลโล่ไหมใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับอยู่ทุกเล่มอะทุกเล่มที่ผมอ่านคอเคส
ที่เขาแบบ
ช่วงนั้นอะมีมันเมโลทุกอัน
โอ้ทุกทุกเล่มพูดถึงมัชเมลโล่หมดเลยเหรอคะ
เออผมว่าหนังสือการเงินอะจะยกเคสมันเมโลมา จะช่วงอยู่ช่วงครึ่งแรกของเล่มแล้วส่วนใหญ่คุณลองไปอ่านดูได้
อืม
คุณเจอแน่นอน
อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆแบบลองคอมเมนต์มาเนาะว่าแบบเคยเคยฟังทฤษฎีมัชเมลโล่หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูช่องคุณวินมาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย
มันเมโล เออเออ เออแต่ผมไม่เคยพูดเออแปลกใจเหมือนกันนะแปลกใจเหมือนกันไม่เคยทำเลย เอาบุ๊กเชิญเลยครับเชิญครับเอาคุณเอาของผมไปเลย
ก็
คุณเอามัดเมโล่ไปเลยอะเคมเลยอะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะก็เป็นยกมาจากหนังสือแล้วก็ตำราต่างๆเนาะที่ว่าเขากล่าวถึงกันมาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยทราบเนาะก็จะเป็นทฤษฎีที่แบบว่าเป็นการทดลองให้เด็กอะค่ะ
อ่าอ่า อืมอืม
เด็กแบบวัยวัยเด็กเนาะอาจจะเป็นแบบอนุบาลอย่างเงี้ยนะคะ ลองทำการทดลองอยู่ในห้องว่าถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเด็กอะค่ะสามารถกินได้เลยเอ้ยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมัชเมลโล่เนี่ยจะอยู่บนถาดใช่ไหมคะแล้วก็ให้เด็กเข้ามาแล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเด็กทุกคนน่ะสามารถหยิบมัชเมลโล่กินได้หนึ่งชิ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนเนี่ยอยากได้มัชเมลโล่เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเนาะต้องรอให้คุณครูเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนอาจจะผ่านไปสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะถ้ากินเลยเนี่ยก็กินได้เลยหนึ่งชิ้นไม่มีใครว่าอะไรไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะแล้วแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยบอกว่าเอ้ย
อืมอืม อืม
ฉันอยากได้สองชิ้นฉันรู้สึกแบบฉันรอได้ก็รอให้คุณครูกลับมาแล้วก็ให้เพิ่มอีกหนึ่งชิ้นก็จะได้สองชิ้นก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเนาะเป็นสองทฤษฎีตรงเนี้ยจะให้เห็นภาพว่าเด็กคนไหนอะค่ะเพราะว่าเขาจะทดลองไปแล้วก็เหมือนมอนิเตอร์ไปด้วยว่าหลังจากนั้นถ้าเด็กคนเนี้ยโตขึ้นน่ะ ผลลัพธ์ในการเรียนการทำงานเอ่อการเงินหรือว่าความอดทนในการรอคอยต่างๆจะเป็นยังไงทฤษฎีตัวเนี้ยจะบ่งบอกว่ากลุ่มกลุ่มหลังอะค่ะที่สามารถรอได้อะจะมีทั้งความอดทนการรอคอยสิ่งที่จะประสบความสำเร็จน่ะได้ค่อนข้างดีกว่านะคะกว่าคนกลุ่มแรกที่ที่ทานเลยนะตอนนั้น เพราะมันจะมีเรื่องในส่วนของแบบการรู้จักรอคอยเนาะแล้วก็เวลา ในการอดทนของตัวเองที่แบบการยับยั้งชั่งใจแล้วก็การ control อารมณ์ของตัวเองด้วยนะตอนนั้นเพราะว่ามันก็เหมือนอาจจะแบบโยงมาแบบในช่วงแบบตลาดอย่างนี้เนาะถ้าเราแบบอยากขายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เลยนะตอนนั้นหรือว่าเราอดทนรอเพื่อให้ได้แบบราคาที่ดีกว่ามันก็ต้องมีทั้งเหมือนแบบ
อืม อืม
Devil กับ Angel อะสองข้างที่แบบกำลังฟาดฟันกันอยู่นะณตอนนั้น อันนี้ก็เป็นทฤษฎีหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นนะคะแต่ว่าสุดท้ายอยากจะ
อืม
disclaimer นิดนึงว่าตัว Marshmallow อะมันก็ไม่ใช่เอ่อสิ่งที่จะมาวัดความสำเร็จของทุกคนได้จากแค่ Marshmallow ชิ้นเดียวเนาะมันก็ยังมีแบบบริบทรอบข้างสังคมต่างๆแล้วก็การเลี้ยงดูของครอบครัวมาช่วยให้เอ่อคนคนนั้นน่ะประสบความสำเร็จหรือไม่อันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับบริบทด้วยค่ะ
อืม ครับ
คุณวินอยากเสริมในส่วนไหนไหมคะ
ครับคุณเคม คุณเคมมัดเมโลไปเรียบร้อยแล้วต่อไปผมพูดซ้ำไม่ได้ละ
โอ้ยอันนี้มันเป็นทฤษฎีที่แบบทุกคนหยิบไปพูดได้ค่ะอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปนะคะ
พอดีผมมีโอกาสครับผมติดตามพี่นุชวีไอบ้านๆครับแล้วผมก็มีโอกาสกินข้าวกับแกอยู่มื้อหนึ่ง
อืม
สิ่งเนี้ยแกไม่ได้พูดประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าผมตกผลึกจากที่ผมติดตามแก เอ่อผมตกผลึกได้ว่า ความสุขอะครับมันมีอยู่สองประเภทใหญ่ๆคือประเภทแรกเป็นความสุขที่สนุก ประเภทที่สองก็คือความสุขที่สงบ
อืม
ผมว่าพี่นุชอะเป็นความสุขที่สงบถามว่าความแตกต่างคืออะไร ผมว่าความสุขที่สนุกอะมันคือการที่เราแบบได้สนองกิเลสอะได้เล่นได้ไปพักได้นู่นได้นี่ตามที่ใจอยากไม่ว่าจะใช้เงินซื้อหรือว่าทุ่มเทอะไรแล้วก็ได้มา มันก็คือความสุขประเภทหนึ่งแต่ว่าความสุขประเภทเนี้ยมันจะเป็นระยะสั้นครับถ้าเราได้กินความสุขอันนี้แล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะหายไปในเวลาไม่นานและเราก็ต้องกินใหม่เรื่อยๆเราถึงจะมีความสุขประเภทนี้ซ้ำเรื่อยๆ แล้วเราจะยิ่งต้องการก้อนใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆกับความสุขประเภทนี้ ส่วนความสุขอีกแบบที่ผมสัมผัสได้จากพี่นุชอะคือความสุขที่สงบครับ ความสุขที่สงบอะ ผมว่ามันมาจากการที่เรารู้จักพออะครับว่า เรามีแค่นี้เราใช้ชีวิตประมาณนี้แหละแต่ว่าเรามั่นคงเราไม่ได้เสี่ยงอะไรเราอาจจะไม่มีของนู่นของนี้เยอะแยะแต่ว่าเรามีเงินปลอดภัย เวลาเกิดอะไรเราก็ไม่ต้องกังวลเกิดอุบัติเหตุแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายเวลาเกิดอะไรที่ไม่คาดฝันแล้วก็รับมือได้เรามีเงินพอจะเลี้ยงคนนู้นคนนี้คนรอบข้างที่เรารักให้เดินไปกับเราข้างหน้าได้ แล้วเรารู้สึกมั่นคงอะมันเป็นความสุขที่ผมว่ามันระยะยาวกว่าแล้วพี่นุชเขาก็เป็นตัวอย่างของคนที่มีความสุขจากความสงบผมว่าน่าจะเกือบทั้งหมดเลยอะ
อืม
ผมว่าน่าจะเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในชีวิตเขาเลยอะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่า ผมแค่บอกว่า ชีวิตเราที่โตมาครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในวัยแบบไฟแรงวัยทำงานอย่างเงี้ยเราจะชินกับความสุขที่สนุกมาอยู่แล้วอะเพราะว่ามันเข้าใจง่ายกว่า
อืม
เออแต่ผมแค่อยากบอกว่าเอ้ยมันมีความสุขอีกประเภทนะซึ่งมันก็ มันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะมันก็ดีพอๆกันอะแต่มันมีอีกประเภทหนึ่งให้เราลองสัมผัสความสุขที่สงบแบบนี้ดู แล้วผมรู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ยแหละมันอาจจะตื่นต้นตื่นเต้นน้อยลงบ้างแต่ว่าผมว่าเราก็เครียดแล้วก็กดดันน้อยลงนะถ้าเรากินความสุขประเภทเนี้ยเออแล้วความสุขประเภทเนี้ยมัน ผมว่ากินเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันหมดอ่ะมันอาจจะรสจืดหน่อยมันอาจจะไม่ใช่รสจัดจ้านประมาณเนี้ยแต่มันกินได้เรื่อยๆทำให้เราอิ่มท้องได้ยาวๆประมาณเนี้ยเออมันอาจจะเป็นคำพูดเชิงอารมณ์หน่อยนะผมก็แบบอยากอธิบายประมาณนี้จะได้เข้าใจง่ายๆเออนั่นแหละครับอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมตกผลึกจากที่เคยเคยสัมผัสแกจากการกินข้าวกับแกมื้อนึงครับประมาณนี้
อืมค่ะ อืม อันนี้มื้อหนึ่งแล้วตกผลึกเลยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม ครับมื้อหนึ่งแต่มื้อนั้นน่าจะสักสองชั่วโมง
<laughs>
<laughs> กินนานอยู่กินหลายคน
โอเคค่ะ
ครับถ้าพี่นุชดูก็รบกวนครับมากินข้าวอีกสักมื้อครับเดี๋ยวผมพาบุ๊กไปด้วย
ดีค่ะ โอเคค่ะดีเลยค่ะจริงๆแล้วที่คุณวินพูดอะมันหมายถึงการเป็นแบบสังคมสังคมนิยมเนาะวัตถุนิยมเพราะว่าโลกของเราแบบขับเคลื่อนด้วยทุนนิยมใช่ไหมคะก็จะเป็นในส่วนของแบบเอ้ยชีวิตตั้งแต่แบบอ่าเริ่มทำงานไปจนถึงแบบอ่าวัยเกษียณเนี่ยเราอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยแบบทุนนิยมณตรงนี้
เออ นั่นแหละ อืม
แล้วหลังจากนั้นน่ะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นน่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็จะไปสู่สิ่งสงบที่คุณวินพูดถึงก็คืออาจจะเป็นทางธรรม
อืม
หรือว่าอะไรที่แบบเป็นการสงบภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นปลายทางอ่ะมันอาจจะอยู่ตรงนั้นแต่ว่าระหว่างทางอ่ะก็คือแบบเอ้ยอยากมีสีสันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น เออเหมือนธรรมดาทั่วไปของแบบโลกมนุษย์เนาะ
อืม
ก็จะเป็นประมาณนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะไปจุดปลายทางเนี่ยเร็วช้าแตกต่างกัน ขนาดไหน
อืม
ก็จะเป็นในมุมนั้นไปค่ะเราก็จะเข้าสู่ทางธรรมนิดนึงนะคะตอนนี้
ครับ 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 คลิปคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยพิธีอุปสมบท
<laughs>
พิธีแห่นาคประจำวัด
โอ้ยเราเราเป็นรายการอะไรคะเนี่ย
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์
มีทุกแบบไม่โฟกัสกลุ่ม
สปอนเซอร์ by กิจกรรมบวชสามเณรฤดูร้อน
ตายแล้ว
ครับพระป่าเข้าได้ครับ เดี๋ยวแปะ
เดี๋ยวเขามาเข้าจริงๆแล้วหลังจากนั้นทำต่อไม่ถูกเลยนะ
ครับผม โกนหัวแล้วผมอะ
อย่าลืมนะคะคุณวินพูดอะไรแล้วต้องมีคอมมิตเมนต์ค่ะ
โอ้อย่า อย่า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 ไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นไม่เอา
โอเค อันเนี้ยบุ๊กอะก็คือจะมาเล่าในส่วนของตัว Windows Shopping เนอะแล้วก็ให้คุณวินแชร์ในมุมเนี้ย สุดท้ายแล้วจากที่คุณวินพูดมาทั้งหมดนะคะเราก็จะสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วการแบบเดินดูของอะมันไม่ใช่แค่การแบบเดินดูของแบบ display ทั่วไปใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วมันคือการเดินดูภายในจิตใจของเราเองนั่นแหละว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆแล้วอะคืออะไรเพราะว่าการที่เราแบบเดินดูแล้วก็มองไปใช่ไหมคะถ้าเรารู้สึกว่าเราพอแล้ว
อืม อืม
อันนี้มีอยู่ที่บ้านแล้วอย่างเช่นแบบเทศกาลเอ่อไม่ใช่เทศกาลเนาะการแบบไว้ทุกข์ณตอนเนี้ยค่ะจริงๆแล้วอะถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูในตู้อะเราก็จะรู้สึกว่าเราจะมีเสื้อขาวดำเนี่ยอยู่แล้วแหละกางเกงขาวดำประมาณเนี้ยอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
ด้วยแบบ ความที่ทุกคนเอาสีเอ่อประมาณเนี้ยมาขายใช่ไหมคะเราก็จะอยากได้ชุดใหม่แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเรามีในตู้อยู่นะว่าเราก็จะรู้สึกว่าการไปเดินดูก็คือเป็นการสำรวจตลาดไปเนาะแต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อในส่วนนั้นก็ได้เหมือนกันก็เป็นการเดินดูภายในจิตใจของตัวเองถ้าเกิดเราชนะได้อันนี้ก็คือเราชนะตัวเองได้ก็คือแบบ ไม่ต้องชนะอะไรแล้วค่ะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะคุณวินอยากเพิ่มตรงไหนไหมคะ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บทดีวะเนี่ยเมื่อกี้สดปะเนี่ยหรือว่าอยู่ในสคริปต์
สดค่ะสดรายการสด
เออเมื่อกี้คมยังแหมพร้อมจะปิดคลิปแล้วต้องจบตรงนี้แล้วแหละ
ยังยัง
เดี๋ยวไม่เท่ไม่จบตรงนี้ไม่เท่นะเมื่อกี้เท่มากเลย
โอเคค่ะแล้วก็อ๋อจบจบตรงนี้ลาไปก่อนเลยใช่ไหมคะ
ยังยังมีต่อใช่ไหมยัง ยังมีต่อปะเนี่ยยังมีต่อปะเนี่ยถ้ามีต่อ
ถามถามถามคอมคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไงเผื่อแบบมีอะไรเพิ่มเติม
คอมเมนต์เหรอ ผมรู้สึกว่า อี พี เนี้ยมันไม่เข้ากันนะครับผม สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี้ย
นั้น ตัดหน้าออกไปค่ะ เอาตัวอะไรออกเข้ามาแทนสติกเกอร์
เพราะว่าสิ่งที่ผม คือคือคือมันอย่างนี้ทุกคนอ่าต่อให้ผมจะทำคอนเทนต์แบบที่เพื่อนๆติดตามมาตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์อ่ะมันก็ออกแนว entertain เถิดเทิงหน่อยนะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าอย่างของผมอะเรื่องวิธีการใช้เงินรวมถึงวิธีการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับเงินหลายๆอย่างอะผมค่อนข้างจะเป็นแบบเป็นแผนแล้วก็มีความแบบ มีความจัดการเรื่องความเสี่ยงสูงอยู่มันอาจจะค่อนข้างค้านกับสไตล์ที่ผมทำกับในช่องนะอยากจะบอกอย่างนี้
อืม
แต่ว่า มันเป็นเหตุผลที่ผมสามารถทำแบบนี้ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่า หลังบ้านอะหรือว่าพอร์ตหรือว่าการใช้เงินของผมอะมันค่อนข้างจะ ปลอดภัยแล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยทีเนี้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเออ เราเรารู้สึกมั่นคงอะแล้วเรามั่นใจพอที่จะทำคอนเทนต์ให้คนอื่นดูได้อะมันมาจากความรู้สึกอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดการเงินของผมมันแบบมันต้องเลเวอเรจมันต้องเล่นท่ายากหรือว่ามันต้องคอยกู้คนอื่นอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้อะ ผมอาจจะมีความมั่นใจไม่พอที่จะเปิดช่องก็ได้เออจริงๆอะภาพที่มองเห็นว่าแบบมันน่าตื่นเต้นมันตลกมันเถิดเทิงนู่นนี่นั่นอะหลังบ้านมันมาจากความสงบก่อนอะทุกคนเอออยากจะอธิบายแบบนี้
อืม อืม สุดยอด
ฐานเราต้องแน่นก่อนอะผมถึงจะกล้าทำนู่นทำนี่ได้อะผมว่าเรื่องเนี้ยมันส่งผลครับผมก็เลยเล่าเรื่องที่พี่นุชเมื่อกี้นี้ให้ฟัง
อา
นั่นแหละ
โอเคดีเลยค่ะถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆนะคะอยากให้คุณวินอะช่วยแบบแชร์พอร์ตเนาะว่าเอ้ยววิธีการวางแผนยังไงอย่างเงี้ยให้ได้ความสงบแบบเนี้ย
อืม อ๋อนึกว่าให้เปิดพอร์ต <laughs> นึกว่าให้เปิดพอร์ตตกใจ
<laughs> แชร์แชร์ แชร์มุมมองค่ะ logic logic วิธีการคิดแบ่งเป็นสัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างทำให้ถึงแบบเข้าสู่นิพพานได้ขนาดนี้ประมาณนี้
อ๋อ แค่ logic ครับลงทุนจนนิพพานไปเลย
<laughs> เพื่อนๆจะได้รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอาจารย์ไพบูลย์ใช่ไหมคะเคยแบบ
อ่าอ่า
บรรยายในในแบบไทย วี ไอ เนาะอะไรนะหัวข้อเกี่ยวกับความสงบสุขทางจิตใจประมาณเนี้ยค่ะลงทุนยังไงให้สงบสุขอันเนี้ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบสามารถมาแชร์ไอเดีย
อืมอืม อืม
ในมุมมองของคุณวินได้ว่าเอ้ยทำยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคนก็คืออยากกินอิ่มกินอิ่มนอนหลับเนาะไม่ได้อยากมีความกังวลในตอนแบบนอนอย่างเงี้ย ก็คุณวินอาจจะมาช่วยแชร์ในในคลิปถัดๆไปก็ได้ค่ะว่า
ครับ อืม
ต้องเริ่มยังไงทำยังไงแล้วก็หลังจากนั้นจะได้แบบไปเฮฮาปาร์ตี้เป็นแบบ
อืม
เออมีเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้อย่างสบายใจโดยที่แบบว่า
อืม นึกว่าไปนิพพานเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นึกว่าบอกว่าจะไปนิพพาน
<laughs> นิพพานนั้นก็คือขั้นขั้นสุดค่ะหลังจากที่แบบว่าทำทำมีเป็นล้านบรรลุแบบว่าร้อยล้านไปแล้วนะคะ
โอเคครับ
ร้อยล้านซับ
สาธุครับได้เอาหมดแล้วร้อยล้าน sub ร้อยล้านบาทเอาหมดอะทุกวันนี้
<laughs> ร้อยล้านกีบได้ไหมคะ
กี่มันก็มันก็ได้อยู่นะก็เป็นเงินก้อนอยู่นะ
ร้อยร้อยล้านร้อยล้านดองแล้วกัน
เอามาก่อนแล้วกันนะเท่าไหร่ก็ได้เอามาก่อนนะ
โอเคค่ะทีนี้ก็อยากจะลองสอบถามเพื่อนๆเพิ่มเติมว่า สุดท้ายแล้วอะ Windows Shopping ที่เพื่อนๆตั้งใจไว้ตอนแรกอะมันเก็บเงินได้จริงหรือไม่เนาะเพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมี mindset ที่แตกต่างกันไปแล้วเก็บได้แต่สุดท้ายไปแล้ว มันดันไปดึงของใหม่เข้ามาเยอะกว่าเดิมเหมือนเราตั้ง mindset ไว้เนาะแต่พอไปเนี่ย display อะมันจะค่อนข้างดึงดูดใช่ไหมคะด้วยเสียงด้วยอารมณ์ด้วยบริบทอะไรต่างๆมันกลับกลายเป็นว่าเราอะ เสียไปมากกว่าเดิมอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองคอมเมนต์กันนะคะแล้วก็ใครนะคะมีทริคดีๆแบบคุณวินนะคะก็มาแชร์กันได้เราจะได้แบบเอ้ยอาจจะแบบเรียนเชิญเพื่อนๆคนไหนนะคะที่คิดว่าโอ้แบบคนนี้น่าจะแบบว่ามาแชร์มุมมองให้กับเพื่อนๆได้ก็อาจจะมาเชิญเป็นครั้งเป็นแขกรับเชิญจริงๆในครั้งถัดไปก็ได้นะคะ
เกินพี่นุชนี่แหละจะจีบแกให้มาอยู่เนี่ย
รบกวนพี่นุชด้วยนะคะ
นัดยากจัง <laughs> ยัดนัดยากจังเลยพี่ ช่วยมาเลยครับ
<laughs> สรุปพี่นุชไม่ได้ดูนะคะแล้ว
โอ้ก็ผมเดี๋ยวผมส่งให้แกเองอะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
มีเพจอยู่
ดีเลยค่ะ โอเค
อืม
เดี๋ยวงั้นวันนี้คุณวินจบรายการให้หน่อยได้ไหมคะมีอะไรฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ไม่มีเลยครับวันนี้วันนี้นิพพานไปแล้วครับวันนี้แบบ
วันนี้ก็คือแบบอารมณ์สบายมากเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ผม เออ ตั้งแต่ผมพูดเรื่องนิพพานไปผมก็ไม่มีอะไรตลกในหัวอีกเลย <laughs> หมดละสคริปต์หมดละ ไม่เหลืออะไรละ
ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะจะได้แบบนอนหลับกันอย่างสบายนะคะเพราะจริงๆอ่ะเหมือนเคยได้ยินว่านักลงทุนบางคนอ่ะก็อาจจะเป็นนอนหลับยากเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบข่าวสารอะไรต่างๆอ่ะวิ่งอยู่ในหัวแบบเยอะแยะมากมายคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปส่งทุกคนเข้านอนนะคะแล้วก็อย่าลืมเอ่อทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็คอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะเราจะได้มีการแบบอัปเดตมุมมองต่างๆเรื่อยๆนะคะ
โอ้ครับผม
สุดท้ายแล้ววันนี้นะคะรายการ Money Sundae นะคะการเงินง่ายๆสบายๆสไตล์ Sunday ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ